สวัสดีครับกับช่องช่าง DIY นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงระยะ ที่ผมใช้งานมานะครับผมก็1 ปี 10 เดือนนะครับผมว่าผมได้เปลี่ยนอะไรไปมั่งนะครับ อะไรเดิมอะไรแต่งนะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไง ก็อะไรแต่งก็ มีไม่ค่อยเยอะหรอกครับผมก็มีแค่ โช้คนะแล้วก็ ท่อก็แค่เปลี่ยนคอท่อนะครับ แล้วก็ผ่าหมกผ่าเองนะครับผม แต่คอท่อก็อาจจะขึ้นสนิมแล้ว มันไม่ได้ขึ้นสนิมหรอกมันเป็นเหมือน มันเลสมันไม่ค่อยดีครับอันนี้ก็สเตนเลสไม่ค่อยดี คอท่อนี่ก็ มีเอาแคทออก แผ่นกั้นไม่ได้เอาออกแล้วก็ทำปลายใหม่ครับปลายทำรูใหญ่กว่าเดิม โช้คก็เปลี่ยนมาตอนนี้เริ่มซึมเริ่มรั่วแล้ว <laughs> โอเคดีของผม ระยะที่ใช้มาก็ ตั้งแต่ออกรถนะครับก็1 ปี 10 เดือนนะครับผมที่ใช้มา แล้วก็มี โหลดหน้า นี่ก็จะโผล่มาแค่นี้ กับเปลี่ยน ท่อกรองอากาศนะครับ แล้วก็มีพวกขาตั้งแล้วก็พวกน็อตนิดๆหน่อยๆนะครับผม อะไรแต่งก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ส่วนอะไรเดิมที่เคยเปลี่ยนมานะครับผมก็ มียางหลังเคยเปลี่ยนมาแล้วครับครั้งหนึ่ง เส้นหนึ่ง ตั้งแต่ใช้งานมานะครับ เปลี่ยนมาแล้วยางหลังเส้นหนึ่ง อันนี้เส้นที่2ก็ใกล้แล้วเหมือนกัน โซ่สเตอร์ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนผ้าเบรกหลังยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ผ้าเบรกหน้าก็เคยเปลี่ยนมาแล้ว ครั้งหนึ่งตั้งแต่ใช้งานมานะ ผ้าเบรกหน้า ตอนนี้ก็ ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน <laughs> และ10 เดือน1 ปี 10 เดือนก็ ผมวิ่งมา นี่ครับ 15,000 โลนะครับผม ตั้งแต่ใช้งานมา ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็มีไฟหน้าเนี่ยก็เคยเปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ที่เปลี่ยนก็ไม่ได้เสียเองนะครับผมไปจิ้มมันแล้วมันเสีย มันพังเองเพราะผมนี่แหละ <laughs> แล้วส่วน ยังไงปัญหาที่มีมั่งก็ ส่วนใหญ่ที่จะเป็นก็มีแต่พวกเสียงดังนะครับผมพวกตามชุดทรงชุดสีนี่แหละ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราใช้งานด้วยแหละว่า ใช้งานยังไงบางคนก็อาจจะไม่ดังนะครับ บางคนก็ออกมาไม่ทันไรก็ดังอะไรก็มีนะ ในคลิปหลายๆคลิปผมก็มีแก้ไว้อยู่แหละ ที่ทำแต่ของผมทำไปมันก็จะเริ่มดังอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวผมก็อาจจะได้ถอดมาดูใหม่นะ ใครใช้งานไปแล้วก็1 ปีวิ่งไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับจะได้เป็นความรู้ กับผมแล้วก็กับคนที่เข้ามาดูด้วยครับว่าแต่ละคนใช้งานไปเท่าไหร่บ้าง ระยะปีหนึ่งวิ่งไปเท่าไหร่ มีปัญหาอะไรกันบ้างนะครับ และเรื่องเกียร์นะครับผมตอนแรกผมก็รู้สึกนะ ว่าตอน เกียร์2เนี่ยเข้ายากมากเลยแรกๆตอนที่ผมขับมา มันจะรู้สึก ขัดๆหน่อยนะแต่ตอนนี้ก็ ไม่แล้วครับ เหมือนจะเข้าง่ายแล้วเพราะแรกๆอะไรมันน่าจะแบบยังไม่เคยใช้งานไงครับมันก็ดูจะขัดๆหน่อย พอใช้ไปสักพักหนึ่งก็ คล่องแล้วครับผม เข้าง่ายขึ้น หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะความชินของผมด้วยก็ได้ <laughs> นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับมาให้ดูเฉยๆว่า หลังจากใช้งานมา มีได้เปลี่ยนอะไรไปบ้าง ก็มียางหลัง1เส้น แล้วก็ผ้าเบรกหน้า โซ่สเตอร์ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับตั้งแต่ใช้งานมา น้ำมันเครื่องก็ เปลี่ยนตลอดครับเปลี่ยนบ่อยมากเลยผม 2,000 โล 3,000 โล แค่นี้ผมก็เปลี่ยนแล้วครับส่วนใหญ่ประมาณ 2,000 โลผมก็เปลี่ยนแล้ว ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม ปีหนึ่งวิ่งไปเท่าไหร่ แต่ละคนซื้อมาวิ่งไปเท่าไหร่ก็มาแนะนำกันได้นะครับ ของผมก็ประมาณนี้แหละ ครับ